สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ในวันนี้ เราจะพูดถึงเรื่องที่ทุกคนหนีไม่พ้นเลยในชีวิตประจำวัน นั่นก็คือการอยู่ร่วมกับคนที่ยากจะรับมือ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน ญาติสนิทเจ้านายหรือแม้กระทั่งคนใกล้ตัวในครอบครัว ปัญหาคือเวลาเราเจอคำพูดไม่ให้เกียรติเจอการกดขี่หรือเจอการขอโทษปลอมปลอมเรามักเผลอ โกรธ เถียงเสียความสงบแล้วสุดท้ายพลังของเราก็หมดไปโดยเปล่าประโยชน์ พระพุทธเจ้าสอนว่าความโกรธเป็นไฟเผาตนเอง คนอื่นอาจจุดไฟขึ้น แต่ถ้าเราไม่เอาเชื้อไปเติมไฟก็จะดับเอง วันนี้เราจะเรียนรู้วิธีสองด้านควบคู่กัน เทคนิคสมัยใหม่ในการพูดและตั้งขอบเขตและหลักธรรมพุทธที่ช่วยเป็นเข็มทิศใจให้เรามีสติไม่ถูกลากไปตามอารมณ์ทำไมเราถึงเสียพลังเวลาเจอคนที่ยากจะรับมือ เวลาถูกกดดัน เรามักตอบสนองตามสัญชาตญาณ โกรธกลัว หรือเงียบอย่างเจ็บปวด พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า สติเป็นทางแห่งความไม่ประมาท สติปัฏฐานสี่ถ้าเรามีสติรู้ตัวเราจะไม่รีบตอบโต้ด้วยอารมณ์ แต่เลือกตอบอย่างมีปัญญาแบบฝึกเล็กๆที่อยากจะแนะนำ ก่อนจะตอบใครที่ทำให้คุณโกรธ ลองหยุด 1-3 วินาที หายใจเข้าออกลึกๆ แล้วถามตัวเองว่า สิ่งที่ฉันจะพูด มันมาจากความโกรธ หรือมาจากความสงบ แค่หยุดนี้ก็ช่วยดับไฟใจได้ครึ่งหนึ่งแล้วค่ะ ยืนหยัดเพื่อตัวเองโดยไม่น่ารัก ทำไมเราถึงกลัวยืนหยัด หลายคนคิดว่าถ้าเราพูดความจริงปฏิเสธหรือกำหนดขอบเขตคนอื่นจะไม่ชอบเราจะโดนมองว่าแข็งกร้าว หรือไม่น่ารัก ความคิดนี้เกิดจากความปรารถนาที่จะเป็นที่รักของคนอื่น แต่พระพุทธศาสนาสอนว่าการรักตัวเองอย่างถูกต้องเป็นพื้นฐานของการมีเมตตาต่อผู้อื่น รักตัวเองไม่ใช่เห็นแก่ตัว แต่เป็นการรักษาพลังเพื่อช่วยคนอื่นได้จริง ตามหลักธรรมะที่ว่าอุเบกขา วางใจเป็นกลางไม่หวั่นไหวกับความชอบไม่ชอบของคนอื่น เมตตา ยืนหยัดด้วยใจปรารถนาดีไม่คิดทำร้ายใครหลักการยืนหยัดอย่างสุภาพ1ชัดเจน เคลียร์ บอกความต้องการหรือขอบเขตของตัวเอง2สุภาพ polite ใช้น้ำเสียงและถ้อยคำที่ให้เกียรติอีกฝ่าย3มั่นคง firm ยืนหยัดไม่ยอมถูกกดดัน4มีเมตตา kind แม้จะพูด ไม่ แต่ใจไม่ได้เกลียดหรือโกรธสูตรง่ายๆ Describe Express Specify Describe อธิบายพฤติกรรมที่เจอ Express บอกความรู้สึกของเรา Specify ระบุสิ่งที่ต้องการหรือขอบเขตยกตัวอย่างเช่น 1 เพื่อนร่วมงานขัดจังหวะ เขา เดี๋ยวนะฟังฉันก่อน คุณ ขอพูดให้จบก่อนนะคะ แล้วฉันจะฟังคุณแน่นอน เราสามารถใช้หลักธรรมะในพระพุทธศาสนาประกอบในหัวข้อ อุเบกขา คือไม่หวั่นไหวกับเสียงขัด เมตตา ให้เกียรติอีกฝ่ายตัวอย่าง 2 เพื่อนขอยืมเงินแต่เรามีเหตุผลไม่สะดวก เพื่อน ช่วยหน่อยนะครั้งนี้ก็แค่ คุณ รอบนี้ฉันไม่สามารถช่วยได้ค่ะ แต่ฉันหวังว่าคุณจะจัดการได้นะ หลักธรรมที่สามารถนำมาประกอบใช้ได้คือ มัชฌิมาปฏิปทา ทางสายกลางระหว่างเอื้อเฟื้อและปกป้องตัวเอง หิริโอตตัปปะ รักษาเกียรติและความละอายต่อการทำร้ายตัวเอง ตัวอย่างที่ 3 ญาติชวนคุยเรื่องที่เรายังไม่สะดวก ญาติ แล้วเธอคิดยังไงกับเรื่องนี้ คุณ ขอเลื่อนเรื่องนี้ไว้โอกาสเหมาะนะคะ ตอนนี้อยากฟังเรื่องสนุกของคุณแทน เราสามารถนำหลักธรรมมาประกอบได้ เช่นหลักธรรมในเรื่อง สัมมาวาจา พูดสิ่งที่เหมาะสมไม่สร้างศัตรู สติ รู้ทันว่าตัวเองกำลังจะถูกยั่ว เทคนิคช่วยให้ยืนหยัดได้โดยไม่เสียความเป็นมิตร 1. ใช้โทนเสียงนิ่งๆ ไม่ขึ้นเสียงไม่รีบพูด 2. ยิ้มเล็กๆ หรือยักหน้า ทำให้คำพูดไม่ดูแข็งกระด้าง 3. ซ้ำคำสั้นๆ ถ้าหากเขากดดัน ให้เราซ้ำคำเดิมอย่างนิ่งเช่น รอบนี้ฉันไม่สะดวกค่ะ 4. ใช้ ฉัน แทน คุณ ลดโทนกล่าวหาเช่น ฉันรู้สึก แทน คุณทำให้ฉันรู้สึก 5. ตั้งขอบเขตชัดเจนแต่สุภาพ เช่น ฉันสามารถช่วยได้ 30 นาทีเท่านั้น วันนี้มีแบบฝึกหัดให้ลองปฏิบัติกันดูนะคะ 1. เลือกสถานการณ์ที่คุณเคยเกรงใจ 2. ฝึกพูดประโยค Describe Express Specify หน้ากระจก 3 ครั้ง 3. หายใจลึกๆยืนตรงขณะพูด ฝึกให้ท่าทางเสริมความมั่นใจ 4. หลังใช้จริงเขียนสั้นๆ ฉันทำดี ยังทำได้ดีกว่านี้ สะท้อนตนเองด้วยสติ ดังนั้นเราได้ข้อคิดหลักของหัวข้อนี้คือ ยืนหยัดไม่ใช่ความแข็งกร้าว แต่เป็นความเคารพตัวเองและผู้อื่น พระพุทธศาสนาสอนว่าเมตตาและสติคือพลังที่มั่นคง การยืนหยัดด้วยใจสงบและสุภาพจะทำให้ผู้ฟังหรือคู่สนทนารับรู้ว่าเรามีจุดยืน แต่ไม่ใช่ศัตรูนั่นเองค่ะ รับมือกับการไม่ให้เกียรติคุณเคยรู้สึกไหมว่าทำไมเราถึงโกรธเมื่อคนอื่นไม่ให้เกียรติเราหลายคนรู้สึกถูกดูถูกหรือเสียหน้าเมื่อคนอื่นพูดจาไม่ให้เกียรติหรือขึ้นเสียงใส่เรา อารมณ์โกรธเกิดจากความยึดติดตัวตนและความเห็นว่าคนอื่นต้องปฏิบัติต่อเราอย่างสมควรดังที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่าโทสะคือไฟเผาตนเองอิทธิบาทสี่นั่นคือคนอื่นอาจจุดไฟแต่ถ้าเราไม่เติมเชื้อไฟเองเราจะไม่ถูกเผาหลักธรรมที่สามารถน้อมนำมาประกอบการใช้ในชีวิตจริงได้คือสติระลึกรู้ตัวเองว่ากำลังโกรธอุเบกขาวางใจเป็นกลางไม่หวั่นไหวกับคำพูดของอีกฝ่ายหลักการรับมือกับการไม่ให้เกียรติ 1 อย่าตอบโต้ด้วยอารมณ์ทันที ให้เวลา 1-3 วินาทีในการหายใจและตั้งสติ 2 ใช้ถ้อยคำสุภาพแต่ชัดเจน ระบุพฤติกรรมโดยไม่โจมตีตัวบุคคล 3 ตั้งขอบเขต บอกว่าคุณพร้อมคุยเมื่ออีกฝ่ายพูดด้วยถ้อยคำสุภาพ 4 ใช้ใจเมตตา แม้เขาจะไม่สุภาพแต่ใจคุณยังคงปรารถนาดีไม่อยากทำร้ายหลักธรรมที่เกี่ยวข้องที่สามารถนำมาปรับใช้ได้คือ ขันติ ความอดทน เมตตา ปรารถนาดีต่ออีกฝ่ายแม้เขาจะก้าวร้าว สัมมาวาจา พูดคำที่ถูกต้องเหมาะสมไม่เพิ่มความโกรธ เทคนิคและตัวอย่างที่สามารถนำมาปรับใช้เพื่อปฏิบัติได้จริง ตัวอย่างที่ 1 เจ้านายขึ้นเสียง เจ้านาย งานนี้ไม่ทัน ทำไมช้าแบบนี้ คุณ ฉันพร้อมจะพูดคุยเกี่ยวกับงานค่ะ แต่ขอให้เราพูดกันอย่างสุภาพก่อนนะคะ ยึดตามหลักธรรมที่ว่า ขันติ เราอดทนไม่เถียงหรือขึ้นเสียงกลับ สติ รู้ว่าโกรธเกิดจากการยึดตัวตนไม่ใช่ความจริงทั้งหมดตัวอย่างที่ 2 เพื่อนร่วมงานพูดจาเหยียด เพื่อน เธอไม่เข้าใจอะไรเลยสินะคุณ ฉันขอชี้แจงมุมมองของฉันนะคะ เพื่อให้เข้าใจตรงกัน ตามหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาที่ว่า สัมมาวาจา พูดเพื่อสร้างความเข้าใจไม่ใช่แก้แค้น อุเบกขา ไม่เอาเรื่องคำพูดมาทำให้ใจสั่นตัวอย่างที่ 3 ญาติยั่วโมโหขณะที่อยู่ในวงสนทนา ญาติ นี่เธอทำผิดอีกแล้วนะ คุณ เรื่องนี้คงไว้โอกาสเหมาะคุยกันนะคะตอนนี้อยากฟังเรื่องสนุกแทน โดยนำหลักธรรมมาปรับใช้ในหลักธรรมะที่ว่า โยนิโสมนสิการเลือกใช้ปัญญาเบนเรื่อง เมตตา ไม่เก็บอารมณ์โกรธทำให้ใจสงบนั่นเองค่ะ เทคนิคที่สามารถช่วยให้รับมือกับเรื่องนี้ได้ง่ายขึ้นคือ 1. ใช้การหายใจและท่าทางโดย ยืนหรือนั่งตรงหายใจลึก 3-5 ครั้ง ช่วยลดความโกรธและทำให้เสียงมั่นคง 2. ซ้ำคำแบบนิ่งหมายถึง ถ้าอีกฝ่ายกดดันซ้ำให้พูดประโยคเดิมเช่น ฉันจะพูดต่อเมื่อเราพูดกันสุภาพได้ค่ะ 3. ฝึกใจเมตตา พูดในใจว่า เขาอาจโกรธหรือมีปัญหาของเขา ฉันไม่ต้องรับเอามาเป็นทุกข์ของฉัน เรามาลองทำแบบฝึกปฏิบัติกันดูนะคะ 1. ฝึกสติหายใจ เมื่อมีคนพูดไม่ให้เกียรติให้หยุด 3 วินาที หายใจเข้าออก 3 รอบ 2. ฝึกประโยครับมือ เขียนประโยคสุภาพ 2-3 ประโยค เช่น ฉันพร้อมคุยเมื่อเราพูดกันสุภาพได้ค่ะ 3. สะท้อนใจหลังเหตุการณ์ เขียนสั้นๆว่า ฉันควบคุมอารมณ์ได้แค่ไหน ฉันใช้สติและเมตตาได้หรือไม่ จากข้อความข้างต้นทำให้เราได้ข้อคิดที่ว่า โกรธไม่ช่วยอะไรแต่สติบวกเมตตาช่วยให้เราไม่เสียพลัง การตั้งขอบเขตและพูดสุภาพคือการยืนหยัดโดยไม่ทำร้ายใคร พระพุทธเจ้าสอนว่าจิตที่สงบและมีสติคือพลังแท้จริงในการรับมือโลกภายนอก หัวข้อต่อมาเรื่องหยุดการทะเลาะก่อนเริ่มมีบางคนตั้งใจยั่วให้เราโกรธ เช่นชวนคุยการเมืองในวงกินข้าวให้เรานำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาที่เกี่ยวข้องมาประกอบเช่น โยนิโสมนสิการ การคิดโดยแยบคาย สัมมาวาจา พูดในสิ่งที่เหมาะสมถูกการยกตัวอย่างเช่นญาติพูด รัฐบาลนี้มันห่วยสุดๆ เธอไม่เห็นด้วยเหรอ แทนที่จะเถียงเราควรตอบว่า เรื่องนี้คงถกเถียงกันยาว เอาไว้โอกาสเหมาะคุยกันนะคะ แต่ตอนนี้ฉันอยากฟังว่าคุณมีเรื่องสนุกอะไรมาเล่าไหม เราจึงไม่ดับไฟด้วยไฟ แต่ใช้ปัญญาเบนไปสู่สิ่งที่เบากว่าการตั้งขอบเขต โดยไม่รู้สึกผิดหลายคนรู้สึกผิดเวลา ปฏิเสธ แต่ถ้าเราไม่ปกป้องเวลาและพลังงานของตัวเอง เราจะหมดแรงจนไม่เหลือเมตตาให้ใครหลักธรรมที่สามารถนำมาปรับใช้กับสถานการณ์นี้คือหลักมัชฌิมาปฏิปทา ทางสายกลางไม่ยอมจนเสียตัวตนและไม่แข็งจนเกินไป หิริโอตตัปปะ ความละอายและเกรงกลัวต่อความผิด รวมถึงการผิดต่อตนเองด้วย ตัวอย่างเช่นเพื่อนขอให้ช่วยทำงานแทน แต่คุณเหนื่อยมากแล้ว แล้วตอบเพื่อนกลับไปว่า รอบนี้ไม่สะดวกจริงๆค่ะ ต้องพักบ้างแต่หวังว่าคุณจะจัดการได้ คุณได้ดูแลตัวเองโดยไม่ทำร้ายเขา นี่คือทางสายกลางที่แท้จริงค่ะ หัวข้อ จัดการคำขอโทษปลอม ทำไมคำขอโทษปลอมถึงทำร้ายเราได้คำขอโทษปลอมมักมาในรูปแบบของ ขอโทษที่เธอรู้สึกแบบนั้น ถ้าเธอคิดแบบนั้นก็ขอโทษแล้วกัน ปัญหาคือ แทนที่จะยอมรับผิดจริงๆ คนพูดกลับโยนความผิดไปให้เรา ทำให้เรารู้สึกผิดหรืออับอายโดยไม่จำเป็น ทำให้ความสัมพันธ์ไม่เคลียร์และเกิดความคับข้องใจซ้ำๆพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าผู้ที่เข้าใจความจริงของเหตุและผลจะไม่ตกเป็นทาสของคำพูดและอารมณ์ของผู้อื่น ซึ่งหมายความว่าถ้าเรารู้จักสติและปัญญาเราจะไม่ถูกคำขอโทษปลอมพาไปทุกข์ตามหลักธรรมที่ว่า 1. อริยสัจ 4 เห็นความจริงว่าปัญหาเกิดจากการกระทำของอีกฝ่าย ไม่ใช่แค่คำพูด 2. สัมมาทิฏฐิ รู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ถูกต้องเห็นว่าการรับผิดชอบเป็นเรื่องของอีกฝ่าย 3. อุเบกขา วางใจเป็นกลางไม่เอาอารมณ์โกรธหรือเสียใจมาครอบจิต 4. สติ ระลึกรู้ตัวเองว่าเรากำลังโกรธหรือเจ็บใจจากคำพูดปลอมๆ เรามีวิธีจัดการคำขอโทษปลอมๆ ดังนี้รับรู้ก่อนตอบหมายถึงใช้สติช่วยให้เรารู้ทันว่านี่คือคำขอโทษปลอม ถามตัวเองก่อนว่าเขาพูดเพื่อรับผิดจริงไหมหรือแค่ให้ฉันเงียบลง สื่อสารความต้องการออกไปอย่างชัดเจน คือ บอกสิ่งที่คุณคาดหวังจากคำขอโทษ ตัวอย่างเช่น คำพูดแบบนั้นทำให้ฉันรู้สึกเหมือนปัญหาอยู่ที่ฉัน หากคุณขอโทษตรงๆว่า ขอโทษที่ฉันทำแบบนั้น ฉันจะรู้สึกเคารพมากขึ้น ตั้งขอบเขตของความสัมพันธ์อย่างชัดเจน เช่น ถ้าเจอคำขอโทษปลอมซ้ำปลอมซ้ำให้ชัดเจนว่าเราจะไม่รับพฤติกรรมแบบนี้ ตัวอย่างเช่น ฉันเข้าใจว่าคุณไม่พร้อมยอมรับผิด แต่ฉันคุยต่อกับคุณได้เฉพาะเมื่อคุณพูดตรงๆกับสิ่งที่เกิดขึ้น ใช้ใจเมตตาแต่ไม่เอาตัวเองไปเสียหาย ยอมรับว่าอีกฝ่ายอาจมีปัญหาหรือความกลัว ฝึกใจตนเอง เขาอาจไม่พร้อมรับผิด ฉันจะไม่เก็บความโกรธแต่ปกป้องตัวเองด้วยขอบเขตค่ะ ตัวอย่างจากสถานการณ์จริงตัวอย่างที่ 1 เพื่อนขอโทษปลอม เพื่อน ขอโทษนะที่เธอคิดมากไป คุณ ฉันเข้าใจว่าคุณอาจไม่ตั้งใจ แต่สิ่งที่ฉันต้องการคือคำขอโทษที่ตรงกับสิ่งที่เกิดขึ้น เช่น ขอโทษที่ฉันทำแบบนั้น ตัวอย่างที่ 2 เจ้านายขอโทษแต่โยนความผิด เจ้านาย ขอโทษถ้าคุณเข้าใจผิดนะ คุณ ฉันอยากได้คำขอโทษตรงๆว่า ขอโทษที่ฉันตัดสินใจแบบนั้นโดยไม่แจ้งคุณ หลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนาที่สามารถนำมาปรับใช้ประกอบได้คือ สัมมาทิฏฐิ เห็นว่าอะไรคือสิ่งถูกต้อง อุเบกขา เมตตา ไม่โกรธหรือแก้แค้น แต่ชี้ชัดด้วยสติอยากจะขอแนะนำเทคนิคในการนำมาปฏิบัติสำหรับผู้ฟังดังนี้ค่ะ 1. หยุดก่อนตอบ หายใจ 3-5 รอบ ตั้งสติรู้ว่ากำลังเจ็บใจแต่ไม่ต้องตอบด้วยอารมณ์ 2. ซ้ำข้อความที่ชัดเจน Broken Record พูดคำขอโทษที่คุณต้องการซ้ำๆอย่างนิ่ง เช่น ฉันจะคุยต่อเมื่อคุณขอโทษตรงๆกับสิ่งที่เกิดขึ้น 3. ฝึกใจเมตตา คิดในใจว่า เขาอาจไม่พร้อมรับผิดฉันจะไม่พาใจไปทุกข์ 4. สะท้อนผลหลังเหตุการณ์ เขียนสั้นๆว่า ฉันจัดการสติและอารมณ์ได้แค่ไหน สิ่งที่ฉันพูดช่วยปกป้องตัวเองหรือไม่ เราได้ข้อคิดสำคัญของเรื่องนี้คือ คำขอโทษปลอมไม่ได้ทำร้ายเราถ้าเราไม่เติมไฟให้ใจตัวเอง การชี้ชัดด้วยสติและความสุภาพคือการปกป้องตัวเองโดยไม่ทำร้ายใครดังที่พระพุทธเจ้าสอนว่า จิตที่ฝึกดีแล้วนำสุขมาให้ หัวข้อ คืนความมั่นใจในไม่กี่วินาทีสงสัยไหมคะว่าทำไมเราถึงสูญเสียความมั่นใจเวลาที่เจอคนยาก เช่นถูกข่มหรือคำพูดไม่ให้เกียรติ ใจเรามักอ่อนแอหรือสั่นคลอน รู้สึกอับอายโกรธหรือสับสน ความมั่นใจหายไปในทันทีเพราะเรายึดติดกับความคิดเห็นหรือการกระทำของคนอื่น พระพุทธองค์ตรัสว่าจิตที่ไม่ยึดมั่นในสิ่งภายนอก ย่อมสงบ ดังนั้นการคืนความมั่นใจคือการดึงใจกลับมาอยู่กับตัวเองและไม่ปล่อยให้คนอื่นควบคุมอารมณ์เราตามหลักธรรมที่สามารถนำมาประกอบใช้ได้คือ 1. อานาปานสติ เจริญสติด้วยลมหายใจทำให้จิตสงบและเรียกความมั่นใจกลับมา 2. อุเบกขา วางใจเป็นกลาง เข้าใจว่าคนอื่นอาจมีปัญหาของเขา 3. สัมมาวาจา เมตตา พูดด้วยถ้อยคำสุภาพแต่มั่นคงแสดงจุดยืนโดยไม่ทำร้ายใครเรามีเทคนิคคืนความมั่นใจได้ทันทีคือปรับท่าทาง ยืนหรือนั่งตรงหลังตรง ไหล่ผ่อนคลายแต่ไม่เกร็ง ศีรษะตั้งตรงเห็นตัวเองในกระจกหรือมองตรงหน้าเหตุผลที่ทำเช่นนั้นคือ ภาษากายมั่นคงช่วยให้สมองรับรู้ว่าฉันมั่นใจทำให้เสียงพูดมั่นคงขึ้นต่อมาใช้ลมหายใจเป็นตัวเรียกพลัง คือ หายใจเข้าลึก 4 วินาที หายใจออก 6 วินาที ทำ 3-5 รอบ พูดในใจว่า ฉันสงบฉันมั่นใจฉันพร้อมตอบด้วยสติ ตามหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาที่ว่า อานาปานสติคือใช้ลมหายใจเชื่อมใจให้สงบพูดยืนยันตัวเอง คือพูดเบาๆหรือในใจเช่น ฉันมีค่าฉันมั่นใจฉันไม่ต้องแบกรับโกรธของเขา การพูดยืนยันตัวเองช่วยปรับใจให้มั่นคงและไม่สั่นคลอนจากความคิดเห็นของคนอื่นแบ่งความสนใจไปที่สิ่งควบคุมได้ เช่นการตอบคำพูดสุภาพ การตั้งขอบเขต ไม่จดจ่อกับสิ่งที่อีกฝ่ายทำผิดหรือก้าวร้าว ตัวอย่างสถานการณ์และการฝึก ตัวอย่างที่ 1 เพื่อนร่วมงานวิจารณ์เสียงดัง 1. หยุดและหายใจ 3 รอบ 2. ยืนตรงไหล่ผ่อนคลาย 3. พูดในใจ ฉันมั่นใจฉันจะตอบด้วยสติ 4. ตอบด้วยถ้อยคำสุภาพ ฉันขอพูดให้จบก่อนค่ะ แล้วจะฟังคุณแน่นอน ตัวอย่างที่ 2 คำขอโทษปลอม 1. หายใจลึก 2. ยืนตรงและพยักหน้าเล็กๆ 3. พูดในใจ ฉันไม่ต้องรับเอาโทสะของเขา 4. ตอบด้วยถ้อยคำชัดเจน ฉันอยากได้คำขอโทษตรงๆว่า ขอโทษที่คุณทำแบบนั้น ทีนี้เรามาลองทำแบบฝึกปฏิบัติไปด้วยกันนะคะ 1. หยุดสักครู่ เมื่อเจอสถานการณ์ยากหายใจเข้าลึก 4 วินาทีออก 6 วินาที 2. ปรับท่าทาง ยืนตรงไหล่ผ่อนคลายศีรษะ ตั้งตรง 3. พูดยืนยันตัวเอง ฉันมีค่าฉันมั่นใจ 4. เลือกตอบด้วยสติ ตั้งขอบเขตหรือพูด สุภาพชัดเจน 5. สะท้อนผล เขียนสั้นๆว่าฉันควบคุมใจและมั่นใจแค่ไหนค่ะ ข้อคิดสำคัญ ความมั่นใจไม่เกิดจากการที่คนอื่นเห็นคุณค่า แต่เกิดจากการควบคุมใจตัวเอง การใช้สติ ลมหายใจ ภาษากายมั่นคง และคำพูดยืนยันตัวเอง คือการความมั่นใจได้ในไม่กี่วินาที ตามที่พระพุทธเจ้าสอนว่า จิตที่ฝึกดีแล้ว นำสุขมาให้ วันนี้เราได้พูดถึงเรื่อง การรู้จักประเภทของคนยากๆ เทคนิคการพูดแบบ assertive สูตร Describe Express Specify การหยุดอารมณ์ด้วยการหายใจและท่าทาง การตั้งขอบเขตโดยไม่รู้สึกผิดและรับมือกับคำขอโทษปลอม ตัวอย่างบทสนทนาให้ฝึกใช้จริง ท้ายที่สุด คุณไม่จำเป็นต้องเป๊ะทุกครั้ง แต่การฝึกซ้ำฝึกซ้ำจะทำให้การตอบสนองแบบมีสติกลายเป็นนิสัย ยิ่งฝึกยิ่งง่ายยิ่งมั่นใจกว่าเดิม ขอบคุณที่ฟังนะคะ ถ้าชอบตอนนี้ช่วยกดไลค์แชร์หรือส่งข้อความมาบอกเลยว่าตอนหน้าอยากให้พูดเรื่องอะไร ถ้าต้องการฉันสามารถทำตอนถัดไปเป็นเวอร์ชั่นฝึกพูดจริง ให้ฟังด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ